คุณกำลังรับฟัง นานาสาระ PODCAST จัดโดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สวัสดีครับ รายการนานาสาระกับสำนักศิลปะและวัฒนธรรมกลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมกันรวีโรจน์เป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับใน อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองก็เรายังอยู่ในเรื่องของการบวชนะครับ กับผู้ร่วมรายการของเราน้องปายเอกลักษณ์ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่กันครับ
สวัสดีครับผม เราพูดคุยกันในเทปนี้ใน อี พี เนี้ยเทปที่สองเนี่ยนะครับวัยรุ่นยุคใหม่คิดอย่างไรกับการบวชอันนี้เป็นข้อคำถามที่หลายคนตั้งข้อคำถามแล้วก็มีความสงสัยในฐานะที่เป็นตัวแทนของกลุ่มเป็นวัยรุ่นล่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยอยากจะทราบว่าคิดยังไงกับการบวชในสมัยนี้
ครับด้วยในสมัยนี้นะครับมันมีความคิดที่หลากหลายมากขึ้นนะครับแล้วก็โลกเนี่ยเปิดกว้างมากขึ้นและเด็กในสมัยนี้นะครับเขาก็จะมองกับในเรื่องของการบวชว่าบางคนเนี่ยเราต้องแยกเป็นเป็นสองกลุ่มก่อนบางกลุ่มเนี่ยเขาก็จะมองว่าแบบเอ้ยการบวชเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นนะมันไม่ได้เป็นการที่จะต้องใช้คำว่าทดแทนบุญคุณพ่อแม่เสมอไปนะครับเขาก็จะมองว่าในเรื่องของการที่ทดแทนบุญคุณพ่อแม่เนี่ยมันสามารถกระทำได้ด้วยวิธีอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการ support เขาการดูแลสุขภาพเขาหรือการเลี้ยงดูเขาจนถึงบั้นปลายชีวิตเนี่ยให้เขาเนี่ยอยู่ดีมีสุขมีความสุขในทุกๆวันเนี่ยครับมันก็จะ สิ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็สามารถทดแทนบุญคุณกันได้ไหม กับอีกกลุ่มนึงเนี่ยซึ่งผมอาจจะเป็นคนที่มองว่า เออ บวชเนี่ยมันก็ดีครับแต่ว่าการจุดประสงค์ของที่จะบวชเนี่ยของผมผมมองว่าควรจะเป็นในเรื่องของ การที่ศึกษาธรรมวินัยก็ดีหรือการ ขัดเกลากล่อมจิตใจเราก็ดีครับแบบไม่แย่ไม่ได้อยากให้มองว่าเนี่ยการที่เป็นการทดแทนบุญคุณเนี่ยเป็นหลัก เพราะว่าอันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการบวช ถ้าเราบางคนมองกลับว่าบวชไปเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่บวชไปแบบเพื่อให้เขาสบายใจ
อืม
แต่ตัวคนที่บวชเองเนี่ยวัยรุ่นคนนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีจิตใจหรือความศรัทธาความตั้งมั่นที่จะบวชเพื่อศึกษาธรรมวินัย อย่างจริงจัง
เอาละตรงนี้ก็เลยเป็น
ใช่
เป็นคำพูดคำพูดหนึ่งได้เราบวชเมื่อพร้อม
ใช่ครับ
อย่างนี้แล้วกันมันไม่ได้มองแค่ว่าการบวชในเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่แต่ตัวผู้บวชนะก็ไปบวชอย่างนั้นนะไม่ได้รู้สึกอะไร
ต้องครับ
มันควรจะ บวชเพื่อตัวเองได้ใกล้ชิดกับศาสนามากขึ้นได้ไปรู้จักคำสอนรู้จักพระธรรมรู้จักแนวทางปฏิบัติในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนอย่างลึกซึ้งมากขึ้น
ใช่ครับ ต้องครับ ใช่ครับ
แล้วก็ผลพลอยได้ก็คือนอกจากตัวเราเองได้ไปเรียนรู้ตรงนั้นแล้วเนี่ยเมื่อพ้นระยะเวลาลาสิกขามาแล้วเนี่ยคุณธรรมข้อนั้น แนวปฏิบัติอย่างนั้นจะติดตัวเรามาอันนี้สำคัญใช่ไหมฮะที่ที่ปายกำลังสื่อแล้วก็การทดแทนบุญคุณพ่อแม่เนี่ยเป็นผลอีกประการหนึ่งจะเรียกว่าผลพลอยได้ก็ไม่น่าจะผิด
ใช่ครับผม ใช่ครับ ก็เพราะว่าแบบด้วยความในยุคสมัยก่อนเนาะมันก็กับสมัยเนี้ยมันก็ความคิดมันคิดเห็นมันแตกต่างกันไปแล้วกับผู้ใหญ่กับเด็กสมัยเนี้ยครับก็เลยแบบ เออมันมันควรเปลี่ยน mindset หรือความคิดของผู้ใหญ่ได้แล้วที่ เลิกยัดเยียดให้เด็ก แล้วเด็กมันจะกลายเป็นความกดดัน
อืม ตัวนี้เป็นแรงกดดันจากครอบครัวใช่ไหมมันมันมีจริงนะเรื่องนี้แล้วก็อย่างบางทีเนี่ยจากญาติพี่น้องด้วยอย่างเช่น
ใช่ครับ
เอ่อที่เขาชอบพูดกัน
ป้าข้างบ้าน <chuckles>
เป็นอ่าอย่างเรื่องของนี่แหละญาติพี่น้องแหละจะป้าข้างบ้านแล้วก็ตามอ่าเรียนที่ไหนเรียนจบหรือยังจบแล้วทำงานอะไรเมื่อไหร่จะบวชทำไมไม่บวชสักทีโอ้โหอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นแรงกดดันมาที่ครอบครัวบอกเนี่ยเอ่อลูกบ้านนี้หลานบ้านนั้นซึ่งเป็นเครือญาติกันนะบวชไปหมดแล้วแต่นี้ยังไม่บวชเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วมันก็จะส่งผลต่อ ต่อ อืม ความรู้สึกของ ของตัวลูกเองที่แบบ โอ้โฮ อะไรอย่างงี้ แบบว่าทำไมต้องอย่างงั้นใช่ครับ
กดดันใจยังไม่พร้อมอาจจะต้องบวชแล้วเพราะเพื่อให้พ่อแม่สบายใจนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับก็ถึงได้บอกว่า
ใช่ครับ
บวชเมื่อกายใจพร้อมนะภาระหน้าที่ทางการงานเนี่ยเอื้ออำนวยก็เลยถึงได้บอกว่าแม้ว่า
ต้องครับ
โดยประเพณีปฏิบัติเนี่ยเมื่ออายุครบยี่สิบปีบริบูรณ์แล้วเนี่ยตามพระวินัยและบวชได้
ครับ
ตามข้อกำหนดของพระพุทธศาสนาบวชได้เมื่ออายุยี่สิบปีเป็นพระภิกษุสงฆ์ นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยช่วงอายุยี่สิบปีของน้องๆวัยรุ่นบางคนยังอยู่ในช่วงระยะเวลาที่ยังเป็นนักศึกษาอยู่ยังต้องเรียนซัมเมอร์อยู่
ใช่ครับ เป็นนักศึกษาอยู่ ครับ
จะบวชตอนช่วงปิดเทอมก็ต้องเรียนซัมเมอร์จะบวชในพรรษาก็ไม่สะดวกเพราะยังติดเรื่องเรียนอยู่อย่างเงี้ย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ แล้วก็
มันก็ควรจะปรับเปลี่ยนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เพราะว่าอีก อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เขามองกันตรงนี้นะครับ ก็คือว่า บางคนเนี่ยมองว่าระยะเวลาในการบวชของเราเนี่ยมันหลายวันใช่ไหมครับ เจ็ด วัน สิบสี่ วัน ในเรื่องของการลางานอย่างเงี้ย มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่แบบ โอ้โฮ มันก็เป็นเรื่องที่พูดกันยากครับ
อ่าท่านผู้ฟังต้อง ที่ฟังอยู่เนี่ยอาจจะเราคิดตามพวกเราไปด้วยก็ได้อย่างในบางกรณีเนี่ยถ้า ในงานอาชีพบางลักษณะเช่นราชการเป็นข้าราชการเนี่ยในระเบียบอาจจะลาบวชได้สามเดือนหรือหนึ่งพรรษา
ครับ ครับ
อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นประโยชน์สนับสนุนแล้วล่ะแต่ถ้าในหน่วยงานองค์กรอื่นบริษัทห้างร้านเอกชนองค์กรหรือบริษัทข้ามชาติที่ว่า
ครับ
ไม่ได้เห็นความสำคัญของตรงนี้เนี่ย การที่จะลาบวชนานๆเนี่ยในระเบียบเนี่ยบางทีเขาอาจจะให้ได้ไม่ถึงสามเดือนหรอก
ใช่
ก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่าบางทีหลายคนนะโดยเฉพาะพี่เองเนี่ย เมื่อตอนจะบวชเนี่ยก็ อยู่ในช่วงที่เปลี่ยนงานพอดีก็มีมี
ครับ
โอกาสมีเวลาว่างก็ไปบวชช่วงนั้น นะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราพูดคุยกันมาตลอดนะใน
ใช่ครับพี่
ในวงสังคมในวงกว้างเลยเนี่ย เรียนจบแล้วบวชอะไรทำนองนี้
ใช่ครับ
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องที่เป็นอะไรอ่ะเป็นแนวปฏิบัติของของคนไทยของสังคมของคนพุทธน่ะที่แบบจะไปทำอะไรก็ตามต้องบวชก่อนจะแต่งงานเหรอสมัยก่อนนี่ลูกชายบวชหรือยังมาขอลูกสาวจะแต่งงานบวชมาแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ที่ที่ทุกคนจะต้องเจอ <chuckles> ใช่ครับ ถูกต้อง อ๋อ ครับ
ซึ่งสมัยนี้อาจจะไม่ได้คำนึงถึงตรงนั้นมากมายนักแล้วล่ะแต่ว่ามันเป็นข้อธรรมเนียมปฏิบัติ
ได้ครับ ใช่ครับ แล้วก็ <tsk> ปายอยากจะ สอบถามพี่กลับนิดนึงครับขออนุญาตก็คือว่า ตอนนี้เรารู้แล้วว่าวัยวัยรุ่นตอนนี้มีความคิดอย่างนี้
อ่า
อ่าแล้วถ้าย้อนกลับไปในช่วงที่พี่เนี่ยเป็นวัยรุ่นในยุคของพี่เนี่ยมีความคิดหรือค่านิยมในเรื่องของการบวชยังไงหรือเมื่อบวชแล้วเนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
อ่าวัยรุ่นในยุคผมใช่ไหมแหมพูดซะน่ากลัวยุค เก้าสิบ อย่างนี้แล้วกัน
<chuckles> อ่าครับ
มันก็ยังไม่ได้แตกต่างจากตรงนี้มากมายนักนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วว่า
ครับ
เราต้องบวชเมื่อเราพร้อมพร้อมในที่นี้คือภาระในเรื่องการเรียนของเราสำเร็จแล้ว
ครับ
ทีนี้พอภาระเรื่องเรียนสำเร็จแล้วเกิดได้งานทันที ก็ลังรออยู่จากอายุยี่สิบซึ่งยังไม่สะดวกเพราะยังเรียนอยู่ ยี่สิบสอง ปลายๆสำเร็จการศึกษาแล้วก็ไปทำงาน
ครับ
พอทำงานเสร็จเนี่ยตามข้อกำหนดของที่ทำงานนะลาก็มีลาป่วยลากิจลาพักผ่อนเป็นปกติ
ครับ
แต่มันก็ไม่ได้มากพอที่ จะใช้เวลาไปบวชแล้วได้ซึมซับอะไรมาได้เขาไม่ได้ให้ลาบวชสามเดือนอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ก็รอจนอายุยี่สิบห้า
ครับ
พอดีเปลี่ยนงานอย่างที่เล่าให้ฟังก็ไปบวชก็เป็นความเชื่อเองนะพอยี่สิบห้าก็เป็นเลขยี่สิบห้าเป็นไง
ครับ เบญจเพส <chuckles>
เบญจเพส ไปบวชก็ไปบวชที่ภูมิลำเนาที่ต่างจังหวัดก็เป็นการบวชที่ทำตามธรรมเนียมปฏิบัติด้วยส่วนหนึ่งกับมีใจพร้อมที่จะไปบวช
ครับ
อยู่แล้วก็ได้ปฏิบัติได้อะไรตามวงรอบของการปฏิบัติศาสนกิจก็ครบถ้วนคิดคิดว่าครบถ้วนนะและสิ่งที่มันติดตัวออกมานี่ก็คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ย
ครับ ครับ
เรื่องของการรักษาศีลเราก็ให้ความสำคัญเรื่องของศีลห้าอย่างน้อยศีลห้าแล้วแต่เรื่องการเจริญภาวนาเนี่ยก็ยังทำอยู่บ้างนั่งสมาธิสวดมนต์หรืออะไรเงี้ยตามโอกาสจะอำนวยแต่จะปฏิบัติจริงจังเต็มรูปแบบเนี่ยก็ต้องหาเวลาเหมือนกันไปปฏิบัติธรรมบวชเนกขัมมะอะไรเงี้ยก็ก็เป็นผลสืบเนื่องมาที่ว่าเราใจมันน้อมไป
ครับ ครับ ใช่ครับ
ใจมันน้อมไปทำได้อันนี้ก็ก็อาจจะไม่ทุกคนที่เป็นอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองดีนะแต่หมายความว่า
<chuckles>
ไอ้ตรงนี้เป็นสิ่งดีที่ติดกลับมาคนที่บวชหลายคนเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าเราใกล้ศาสนามากขึ้นเรารู้จัก
ครับผม
ศาสนาที่เรานับถือเราสวดมนต์ได้เราสวดมนต์เป็น อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของเอ่อประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองส่วนประโยชน์ที่เกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวเนี่ย
ครับผม
ที่บอกว่าเกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์อะไรมันมันเป็นในเรื่องในเชิงอุดมคตินะแต่ว่าที่เราเห็นคือเรารู้สึกได้ว่าพ่อแม่เขาภาคภูมิใจเขาปลื้มมีความปิติยินดี
ครับ เขาเขาปิติ อ่า
นะครับอีกอันนึงก็เรื่องของคนรอบข้างเนี่ย ของปายเนี่ย
ครับ
มีบ้างไหมที่เขาได้ให้แนวความคิดว่าจะบวชมีกรอบแนวคิดยังไงที่เราได้ไปรับไปซึมซับไปสัมผัสมา
ครับ ปายก็มีมีโอกาสได้คุยกับเพื่อนๆรอบข้างนะครับในเรื่องของการบวชเนี่ยเมื่อใกล้อายุแล้วเนี่ยอยากบวชไหมก็เคยสอบถามกันเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราเราก็อยากจะไปแบบเออไปไปงานบวชเพื่อนหรือแบบไปจอยไปเต้นกันหน้านาคอะแบบว่าในชีวิตวัยรุ่นที่เพื่อแบบสนุกสนานนะครับ
อันนั้นคือคือคือเป็นผลพลอยได้จากการจัดงานบวชแห่นาคก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็จะมีกิจกรรมอะไร
เพื่อนบางคนก็ให้คำตอบว่าแบบเฮ้ยแบบไม่บวชหรอกแบบมันมันมันเหมือนเอาเวลาตรงนั้นเนี่ยไปทำอย่างอื่นดีกว่าไปเวลาไปหาเงินทำเงินดีกว่าอะไรเงี้ยครับในยุคยุคปัจจุบันเนี้ยก็จะมองกันอีกมุมหนึ่ง
อืม
แล้วก็เปลี่ยนจากการดูแลทดแทนบุญคุณพ่อแม่เนี่ยเหมือนที่ผมเคยกล่าวไปข้างต้นก็คือเอาเวลานั้นน่ะไปดูแลเขา support เขาดีกว่า
อ่า อันนี้ก็ต้องเรียนท่านผู้ฟังนะฮะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของลักษณะในเชิงความคิดไม่มันอาจจะไม่เราไปตัดสินว่าผิดถูกมันก็ไม่ได้หรอกแต่ว่าเขามองในเรื่องของโอกาสในชีวิตซึ่งไม่ได้มองว่าเรื่องการบวชเนี่ยจะเป็นโอกาสอันนึงแต่เป็นว่าเป็นการบวชนี่อาจจะทำให้เขาเสียโอกาสด้วยซ้ำซึ่งนั้นนั่นเป็นมุมมองของเขานะแต่ว่าถ้าเป็นบางคนก็อาจจะจัดสรรช่วงเวลาของชีวิตว่าอ่าตรงเนี้ยบวชซะเป็นโอกาสแต่ว่าในกลุ่มนึงเขาก็มองว่า
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ซึ่ง ครับ
โอกาสมันเป็นเรื่องของงานเป็นเรื่องของอะไรแล้วก็ได้ดูแลพ่อแม่ทำให้พ่อแม่สบายใจดูแลท่าน
ใช่ครับ
กตัญญูต่อท่านในเรื่องอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นเป็นอีกแนวทางหนึ่งของการได้ทดแทนบุญคุณนั่นละมันเป็นเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นใน
ครับ ใช่ครับ
อี พี นี้เรามาชวนคุยกันเพื่อให้ได้แนวทางว่าปัจจุบันเนี่ยครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องการบวชที่หลากหลายเปลี่ยนแปลงไปตาม
ใช่ครับ
สภาพของสังคมและวัฒนธรรมแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยความคิดที่สนับสนุนในเรื่องเอ่อควรจะบวชเป็นลูกผู้ชายไทยควรจะบวชนะเมื่ออายุถึงเมื่อพร้อมเมื่ออะไรก็แล้วแต่ละควรจะบวชแต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีความเห็นที่ต่างออกไปซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องของกรอบแนวความคิดแหละครับเราก็ไม่อาจจะไปตัดสินได้ว่าผิดถูกเป็นประการใด
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
สำหรับใน อี พี ที่สองเนี่ยนะครับก็ได้ทราบแล้วว่าเขามีความคิดเห็นยังไงนะครับไม่ใช่แต่น้องปายอย่างเดียววัยรุ่นคนอื่นๆที่เขามีความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลายไปใน อี พี ที่สองนี้ก็คิดว่าคงจะได้ข้อมูลเบื้องต้นแล้วล่ะว่าวัยรุ่นเขาคิดอย่างไรกับการบวชนะครับสำหรับในวันนี้ก็นานาสาระกับสำนักศิลปะและวัฒนธรรมใน อี พี ที่สองเรื่องของการบวชก็คง หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในการพูดคุยเรื่องการบวชใน อี พี หน้าสำหรับในวันนี้ขอลาไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ